สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาคุยกันเรื่องกล้องวงจรปิด Hikvision ชื่อที่หลายคนคุ้นหูกันดีเลยใช่ไหมคะ แต่รู้ไหมว่าแบรนด์นี้คือผู้นำระดับโลก ด้านระบบรักษาความปลอดภัยด้วยภาพที่มีประสบการณ์มากกว่า 20 ปีแล้วนะคะ Hikvision ไม่ได้เป็นแค่กล้องดูภาพทั่วไป แต่เป็นกล้องอัจฉริยะที่ใช้เทคโนโลยี AI มาช่วยวิเคราะห์ ตรวจจับ และแจ้งเตือนสิ่งผิดปกติแบบเรียลไทม์เลยค่ะ อย่างเช่น AcuSense แยกคนกับวัตถุได้แม่นยำ ColorVu เห็นภาพสีชัดแม้ในที่มืด Face Recognition จดจำใบหน้าอัตโนมัติ ทั้งหมดนี้ช่วยให้เราปลอดภัยมากขึ้น และรู้เหตุการณ์ได้ทันที ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามค่ะ ทีนี้หลายคนอาจสงสัยว่า แล้วกล้อง Hikvision มีกี่แบบ จริงๆ แล้วมีหลายรุ่นให้เลือกเลยค่ะ แต่วันนี้เราจะเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆ ไม่ซับซ้อนเลย โดยเริ่มจากกล้อง dome camera ทรงครึ่งวงกลม ติดเพดานได้แนบเนียน เหมาะกับบ้านหรือออฟฟิศ กล้องกระบอกค่ะ Bullet Camera ติดนอกอาคารได้ กันน้ำกันฝุ่น เหมาะกับลานจอดรถหรือเรือบ้าน กล้องหัวลูกบอลค่ะ Turret Camera ดูแลรักษาง่าย ภาพชัดกลางวันกลางคืน ใช้ได้ทั้งในและนอกอาคาร กล้องหมุนแพนซูมค่ะ PTZ Camera หมุนได้รอบทิศ ซูมได้ไกล เหมาะกับพื้นที่กว้าง เช่นลานจอดหรือสนามกีฬา และกล้องมุมกว้าง 360 องศา หรือ Fish Eye Camera เห็นภาพรอบห้องด้วยกล้องตัวเดียว เหมาะกับห้องประชุมหรือพื้นที่เปิด สิ่งที่ทำให้ Hikvision โดดเด่นก็คือ เขามีสินค้าครบทุกระดับราคา ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นสำหรับบ้าน ไปจนถึงรุ่นระดับองค์กรใหญ่ค่ะ คุณภาพของภาพก็คมชัดสุดๆเลย แถมยังมีศูนย์บริการและอะไหล่ในไทย มั่นใจได้เลยค่ะว่า ซื้อแล้วดูแลต่อได้แน่นอน เพราะฉะนั้นการเลือกใช้กล้องวงจรปิด Hikvision ไม่ใช่แค่ติดกล้องไว้ดูภาพ แต่มันคือการลงทุนในความปลอดภัยที่ยั่งยืนค่ะ คุณจะได้ทั้งภาพที่ชัด เทคโนโลยีล้ำ และการดูแลหลังการขายที่เชื่อถือได้ในระยะยาว ถ้าคุณกำลังมองหากล้องวงจรปิดที่ทั้งคุ้มค่า ใช้งานง่าย และไว้ใจได้ Hikvision คือคำตอบค่ะ